โอเคครับผมมาเลยครับ Free Fire สี่ วี สี่ Tournament ซีซั่นที่ เจ็ด ครับ คู่ที่ สาม ฮะ ทางด้านทีม HOFF สอง ครับ ก็คือทีมที่ สอง ของทีม HOFF นั่นเองฮะเอ่อ ต้องเจอกับทีม ADEN ฮะ คือ ADEN ในซีซั่นที่ในซีซั่นที่ที่ หก เนี่ย เขาจบที่ top four นะ คือไปตกรอบ top four ก็คือรอบนี้นั่นเองอะเอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือรอบ อันนี้คือรอบแปดเออ กูมึนเองแล้วกันนะจ๊ะ เปิดต้นมาครับจังหวะนี้ Never Die น็อกดาวน์ไปเลยครับผม ทางด้านแบบนี้กินแมวครับหนึ่งหนึ่งกันในโคโนจังหวะนี้ตัวเองก็น็อกดาวน์ไปแล้วเช่นกัน ทางด้านบิชชอปฮะ ไกลๆเลยว่ะเฮ้ย แล้วกลายเป็นสองต่อสองเฉย เอ้าสามสองเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Double kill.
หนึ่งศูนย์เอาให้มันหน่อยดีหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับ เป็นทางด้านทีม HOFF สองที่เอาชนะไป line up line up เหมือนเดิมปะวะ ของเกมแรกอะที่ HOFF หนึ่งอะคือถ้า HOFF เข้ารอบทั้งสองทีมเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอกันเองในรอบตัดเชือกค่อนข้างจะสูงมากครับ ผมให้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ การที่ HOFF หนึ่ง ต้องมาเจอกับทีม HOFF สอง เนี่ย ค่อนข้างที่จะเจอ อะ อุ้ยเจ็บ อะไอ้เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรวะ เส้นตึง เอ้า แป๊บนึงนะเดี๋ยวเหี้ยเจ็บ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูเกมไปก่อน เดี๋ยวเปิดเสียงดังเลย เปิดให้มันหน่อย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
First blood. Double kill. Triple kill.
First blood. Double kill. First blood. Double kill.
Double kill. First blood. Double kill.
Double kill. First blood. Double kill. Ace!
เชี่ยโคตรตึง
Double kill.
มาแล้ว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  มาแล้วครับผมเอเดนนำไปห้าสามว่ะเฮ้ยแป๊บนึง โอ้โหร้อนมาก ร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนมาก <laughs> เก้าคิวของเอ่อ Never Die ครับเฮ้ยตัวนี้ตึงนะ Never Die เนี่ย เอ้ยอะไรวะ You can keep me down เอ ดับเบิลยู ของเอ่อ Best Chill Boy ว่ะ ทางด้าน Bishop ฮะ
First blood.
โดนสวนกลับมาเจ็บๆไปจังหวะนี้โอ้ยตัวเองก็ตายไปแล้วครับกูแบบว่าสัตว์ออนออนไฟออนไฟจัดๆเลยตัวนี้ เล่นดีโอ้ยไม่น่าชมมันเลยตายไปแล้ว นักดาวไปเลยแป๊บนึงนะใช่บอกว่าน่าจะใช่แหละอืมเฮ้ยเหลือเจเดนเวอร์กับโอ้ยทำไมเขาสามคนน่ะน่าจะชุบได้แหละมั้งเนี่ยเนเวอร์ไดอยู่ด้านบนแล้วปาระเบิดไปกินแมวแบบนี้เข้ามาประชิดยุกสายขวาปาดขวาไปเรียบร้อยหกสามทีมใหญ่มันเล่นอย่างนี้วะเฮ้ยตึงจัด
Triple kill.
กูเบื่อวะ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีการปะทะบ่อยมาก เฮ้ย เอาออกเลยเว้ย
First blood.
มาครับผม เกมนี้ฝั่งที่ได้เปรียบอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นทีม เอช โอ ไปปะมีอยู่สามคนด้วยกันนะ ฝั่งนี้เหลือสองเลยเป็น เอ ดับเบิลยู ตัวหนึ่งครับทางด้านบิชอปครับ ก็ เอ ดับเบิลยู เหมือนกันเหรอ เฮ้ย มันจะยากไปเลยนะ ที่จะปิดเกมลงนะครับ แต่ถ้าด้วยสปิริตนักแข่ง เก็บได้คือดี เก็บไม่ได้คือเสียไปเลยครับ เรียบร้อยน็อกดาวน์เป็นตัวสุดท้ายครับ ซับสกอร์ไปเรียบร้อยครับสี่ต่อหก
Double kill.
เออ สี่ต่อหกเว้ย ยังยื้อไว้ได้อยู่เว้ย คือเจ็บเท้ามากๆเลยตอนนี้ คือมัน มันหนามเข้าไปอ่ะ อยู่ในร้อนที่ร้อนมากเลยครับ How will you calm me down โอ้ยกูว่าลงคลิปไม่ทันเลย ส่งรูป อืม นาเตะต่อห้านาที เอ้า แล้วกูเบื่อว่าสัตว์เป็นน็อกดาวน์ครับกาจะขึ้นบนฮะแต่มีตัวดักหรือเปล่าจังหวะนี้ น่าจะเป็นนี่ครับ นี่เป็นตัวนี้แหละที่ยิง สิบเอ็ดคิว เฮ้ย ตัวนี้ตึงจังวะ โอ้โห
First blood.
ให้ก็ช็อตนั้นช็อตเดียว อืม แล้วน่าจะปิดกล่องลงครับจังหวะนี้ จบเกมฮะ อ่า เอเดนเอาชนะทีม เอช โอ ไป สอง แล้วก็เข้ารอบไปเป็นทีมที่สามของรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วเจอกันครับ